ขอเถอะครับไอ้ พวกขโมยเนี่ยครับก็ขโมยถังขยะของเทศบาลเนี่ยมันก็เป็นของหลวงอยู่แล้วครับความผิดมันก็สูงอยู่แล้วอีกอย่างหนึ่งก็ชาวบ้านเขาก็เดือดร้อนครับเดือดร้อน เวลาไม่มีที่ทิ้งขยะถังขยะก็ไม่มี นะครับขอเถอะครับ หายมาแล้ว2 ครั้งแล้วครับผม
ครั้งแรกเป็นไง
ครั้งแรกก็ตอนกลางคืนช่วงประมาณตี 2ตี 3ของ น่าจะประมาณสักอาทิตย์หนึ่งครับก่อนหน้านี้ ก็มาเอาตอนกลางคืนเอารถเห็นในกล้องวงจรปิดก็มีรถกระบะหลังคาสูงมา เอาไป ตอนแรกก็คิดว่าเทศบาลมาเอาก็เลยดูกล้องวงจรปิดว่าเห็นเขาเอาขึ้นไปไงแล้วครั้งที่2นี่ก็เหมือนเดิมครับเมื่อน่าจะประมาณเมื่อวานนี้ตอนประมาณสักช่วงตี
เมื่อไหร่
3เกือบตี 4ครับพฤติกรรมก็เหมือนเดิมครับรถกระบะน่าจะเป็นคันเดิมครับ
ครับ
มาเอาไปตอนแรกก็เทศบาลเขาเอามาตั้งให้หายรอบแรกเทศบาลเขาเอามาตั้งให้รอบหนึ่งแล้วแล้วก็มารอบ2นี่ก็หายอีก เราก็ไม่มีที่ทิ้งขยะไงแล้วเวลาเอาขยะไปวางไว้ให้เทศบาลมาเก็บเนี่ยก็คือมันจะมีพวก สุนัขอะไรมาคุ้ยเขี่ยทำให้ ขยะมันฟุ้งกระจายครับ
เดือดร้อน
เดือดร้อนครับก็ต้องมาเก็บตามที่ เวลามันคุ้ยอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ อยากจะบอกว่าเลิกเถอะครับแบบนี้ครับมันเดือดร้อนชาวบ้านครับ
ก็ยังมีการที่คนขโมยก็ยังมาทำการขโมยอยู่อย่างต่อเนื่องนะคะ ทุกคืนก็จะได้รับรายงานจากคนที่เก็บขยะจะบอกว่าแต่ละจุดก็จะมีถังขยะยังหายเพิ่มเติม หลังจากที่เราเอาถังขยะครั้งที่แล้วที่มันหายแล้วก็เอาไปตั้งใหม่ พอไปตั้งใหม่ปุ๊บก็ยังมาขโมยในช่วงเวลาประมาณสัก ตี 2ถึงตี 4อะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นประจำแต่ว่าสลับเส้นสายกันนะคะ เส้นทางกันค่ะ
เส้นทางมันสลับกัน
ใช่ค่ะ เส้นทางสลับกัน เขาพอดีเราก็เลยได้ประชาสัมพันธ์ใช่ไหมคะว่าเขาก็จะแจ้งเรามาว่าถังขยะหาย เราก็เลยได้มีการประชาสัมพันธ์ไปว่าจากเสียงตามสายว่าให้ช่วยเป็นหูเป็นตาให้กับเราหน่อยหนึ่งว่าใครพบเบาะแสให้แจ้งทางเทศบาลบ้านกลางได้เลย แล้วก็มีช่วงวันอังคารที่ผ่านมา เราได้ลงพื้นที่ไปสอบถามกับ ชาวบ้าน แล้วก็ ปริ้นรูปภาพอะค่ะลักษณะแบบนี้นะคะ เอาไปแปะตามสถานที่แบบพวกเซเว่นหรือตามร้านค้า ให้ชาวบ้านเขารับทราบว่าลักษณะรถเป็นแบบนี้รูปพรรณสันฐานคนที่จะขโมยเป็นลักษณะอย่างนี้นะ ให้ช่วยตามให้หน่อยนึง ก็เผอิญพอรุ่งขึ้นหลังจากนั้นที่เราไปติด ก็มีพลเมืองดีอะค่ะเป็นน้องที่เขาขายของอยู่ตรงปากซอยวัดมะขามได้แจ้งมาว่า เขาได้ตามไปแล้วก็ได้จดเลขทะเบียนรถไว้ให้ ทางเราก็เลยรีบเข้าไปหาแล้วก็พบว่าเขาจดเลขทะเบียนรถไว้ให้เราแล้วเขาบอกว่าเราก็บอกว่าได้แน่ใจได้ยังไงว่าเป็นรถคันนี้เขาก็บอกว่าเขาเห็นลักษณะตามที่เราไปติดไว้ แล้วเขาก็ขับมอเตอร์ไซค์ตามไปในซอย ก็เห็นกำลังยกถังไปหนึ่งใบ พอนั่นเสร็จแล้วเขาก็ไม่กล้าเขาก็เลยโทรแจ้งตำรวจ พอโทรแจ้งตำรวจตำรวจมา ก็ไม่ได้ทำอะไรมาขับวนไปวนมาแล้วก็ออกไป พอหลังจากออกไปมันก็ออกจากซอย แล้วก็ขับไปตรงแยกตรงไฟแดงตรงตลาดพูนทรัพย์อะค่ะ การมาลักขโมยอย่างเงี้ยมันไม่ถูกต้อง มันทำให้ประชาชนเดือดร้อน ไม่ว่าใช่เฉพาะชาวบ้านกลางอย่างเดียว อาจจะเป็นที่อื่นที่เขาไปขโมยแล้วถังขยะมันเป็นสิ่งของจำเป็น ที่เราไว้ใส่ขยะใส่สิ่งที่ไม่ดีพอมันไม่มีปุ๊บเนี่ยมันก็จะทำให้ขยะกองสกปรกเลอะเทอะทำลายสิ่งแวดล้อมและอาจจะก่อให้เกิดพวกเชื้อโรคนะคะเป็นอันตรายกับ ชุมชนกับประชาชนได้